สวัสดีครับ วันนี้อาจจะมาเจอกัน บ่ายและสายหน่อย เพราะว่า เมื่อเช้าหนูไปงานของ เบอร์ดี้มานะครับ ไปงานแถลงข่าวนะครับเบอร์ดี้ The Match นะครับ ซีซั่น2นะฮะก็ สำหรับใครที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีทีมฟุตบอลนะฮะ7คนอยู่แล้วก็สามารถส่งสมัครได้เดี๋ยวก็จะมีเปิดให้สมัครนะครับฟรีนะครับนะฮะเงินรางวัล 400,000 นะ ถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตนะครับเมื่อเช้าก็เลยตื่นเช้าไปแถลงข่าวนะครับมาถึงตอนนี้ที่สวนนี่กำลังจะอัดคลิปเนี่ย บ่ายโมงครึ่ง นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงกี่โมงแต่ว่าก็จะมาพูดถึง ก่อนเกมนะครับคืนนี้นะครับจะมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะจะกลับมาเตะกันแล้วมีบิ๊กแมตช์หลายเขาเรียกอะไรหลายทีมนะฮะ ก็ทั้งอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเจอชัคตาโดเนตนะฮะแอสตันวิลล่าพบกับโบโลญญานะครับคู่ใหญ่ก็จะมี ปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะเบ็ดทีมใหญ่แต่ว่าเจอกับ PSV ไอโฮเฟนนะครับยูเวนตุสพบกับสตุตการ์ดนะครับแต่ที่ใหญ่จริงๆหนูว่าน่าจะเป็นเรอัลมาดริดพบกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ นะครับ ก็ มาดริดบอกตรงๆว่าณตอนนี้ไม่ดีสักเท่าไหร่ นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะแล้วก็มีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับไปเยือนเบรสนะฮะเบรสหรือแบรดนะทีมจากฝรั่งเศสนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเบรสนี่ไม่ธรรมดานะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไม่ธรรมดานะ2 นัดมี6แต้ม นะครับซึ่ง ชากันเองนะฮะทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับเบรสหรือแบรดนะจำคืออ่านออกเสียงไม่ถูกก็กลับขอโทษด้วยนะฮะ ทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะฮะพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะแต่ว่าลิเวอร์พูลจะเจอพรุ่งนี้นะฮะลิเวอร์พูลน่าจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ นะฮะ กับ เกมวันอาทิตย์ที่เพิ่งจบมานะฮะหลายคนก็ยังมีกลิ่นอายนะครับถ้ายังจะให้พูดถึงนะฮะก่อนที่เราจะพูดถึงเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้นะฮะมันก็ยังเหลือกลิ่นอายนะครับ นิดๆหน่อยๆนะฮะมีให้ ได้พูดนะครับได้สนทนากันแล้วก็ รู้สึก ชื่นอกชื่นใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟอร์มของดาร์วินนูนเยสนะครับ หนูเชื่อว่าหลายคนคิดเหมือนหนูว่าเฮ้ยดาร์วินอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โหเล่นดีเป็น man of the match นู่นนี่นั่น แต่นะการเล่น กับเชลซี หลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไปแทนดีโก้โชต้าเนี่ยหนูว่า หลายคน มีรอยยิ้มแล้วก็รู้สึกเฮ้ยกูไม่ว่ามึงอะถึงแม้มึงจะ assist ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะยิงประตูไม่เป็นหรือว่ายังทำอะไรเพื่อทีม นะครับ ทางด้านเกี่ยวกับ assist หรือว่าสกอร์เนี่ยไม่ได้เลย แต่หนูบอกเลยว่า passion แม่งเต็มมาก ดาร์วินนูนเยสแม่ง passion เต็ม มัน <laughs> มีจังหวะหนึ่งที่โน อาร์เนอร์สล็อตโดนใบเหลืองอะ ไม่รู้มีใครจำได้หรือเปล่าที่ไหล่กับไหล่ชนไหล่กับไหล่อะ แล้วมันถูกทำฟาวล์ กรรมการบอกว่ามันไปทำฟาวล์ผู้เล่นเชลซีมันดูอย่างเงี้ย <laughs> คือ ถ้าจะบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือที่โจนเป็นบั๊กนะฮะ ไอ้ดาร์วินนูนเยสนี่คือตัวโจ๊กเกอร์เลย <laughs> โจ๊กเกอร์นะฮะใครคิดมาหนูบ้างนะฮะแม่งคือโจ๊กเกอร์เลยนะฮะดาร์วินนูนเยสเนี่ย โจ๊กเกอร์ยังไงก็คือ มันจะมีหลายจังหวะ มันจะมีจังหวะที่มันกระแทกกับบาเดชิลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ มันโดนเขากระแทกปุ๊บแล้วมันหงายท้องไปตึ้ง <laughs> มันหงายท้องไปเหมือนแบบเหมือนคนโดนยิงอะตึ้งท้องไปแล้วก็ยิ้ม นอนยิ้มอยู่นะฮะจังหวะนี้กรรมการก็เข้ามาแยกก็ไม่มีอะไรนะฮะหลังจากนั้นเองนะฮะ เอาคืนเลยนะฮะบาเดชิลได้บอลแม่งวิ่งมาจากด้านหลัง ตอนภาพปกติเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ตอนภาพช้าเนี่ยเห็นเลยว่า แม่งจ้องมาเลยนะฮะ ก็ ใส่เขานะฮะก็เป็นใบเหลืองไป แล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งหลังจากที่มันโดนเหลืองแล้วอ่ะแม่งจะเป็นเหลืองแก่ๆด้วยซ้ำนะฮะแต่มันยังเข้าไม่สุดยังโชคดีกับ รู้สึกว่าจะไปเข้าสกัดไคเซโดหรือเปล่านะฮะถ้าใครจำได้พิมพ์มาหน่อยว่าช็อตไหนที่คุณ บอกเลยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ดาวินแม่งเป็นมีมหลายดอกนะฮะ แม้กระทั่งดาวินนูนเยสนะฮะทะเลาะกับบาเดชิลสักพักหนึ่งซาร่าทะเลาะกับกองหลังอีกคนนึง แม่งเข้าไปห้ามเหมือนจะห้ามนะแต่ดึงซาร่าออกแล้วมามึงกับกู <laughs> โอ้คือแบบ วิ่งเล่นนะฮะวิ่งไล่ วิ่งเบียดนะครับ วิ่งไป press ผู้รักษาประตู จ่ายคืนหลังไปแม่งกับ press ผู้รักษาประตูนะฮะผู้รักษาประตูจ่ายบอลมาแล้วมึงก็ตามมา ผู้รักษาประตูจ่ายบอลไปที่ใคร นะครับมึงก็ตามไปตามวิ่งไล่วิ่งบดวิ่งบี้นะครับลงมาช่วยเกมรับ ลงมาช่วยสกัด โอ้โห อย่าบอกว่าฝนตก เอาอีกแล้ว ไม่ได้พูดดีกันกูนะฮะ บาวอย่าตกสิ ก็กลายเป็น หนูรู้สึกว่า แฟนลิเวอร์พูลไม่มีใครว่าดาร์วิน นะส่วนใหญ่หนูว่ารักดาร์วินมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่า มันทำทุกอย่างเพื่อทีมนะ passion มาเต็มถึงแม้ว่าจะ assist ไม่ได้ยิงประตูไม่ได้ นะครับแต่มีส่วนร่วมกับเกมแล้วทั้งรุกทั้งรับ ในจังหวะที่โมเมนต์ซาร่าชิปไปลูกนั้นนะฮะมันก็ยืนเป็นท่อนไม้ยืนแข็ง <laughs> ไม่เล่นมันรู้อยู่แล้วว่าล้ำไอ้กองหลังเชลซีแม่งก็ไอ้ มึงเล่นมึงล้ำแน่นอนไอ้จัดแม่งยืนแข็ง ดาวินสักพักหนึ่งเคอร์ติสโจนโผล่มาข้างหลัง แตะด้วยซ้ายเหมือนจะยาวไปแล้วชิปเข้าลูกขวาก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ถามว่าอึดอัดไหมแต่พอเรามาดูย้อนหลังหลังจากเกมจบแล้วเนี่ยมันก็ เราก็ได้เห็นนักเตะบางคนที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น มันสำคัญกันหมดนะมันไม่ใช่ว่าแค่ใครบางคนไม่ใช่ว่าแค่เคอร์ติสโจนเป็น man of the match แล้วสำคัญ หนูว่าสำคัญกันหมดพอเรามานั่งดูจริงๆแล้วอ่ะทุกๆตำแหน่งสำคัญ นะครับแล้วก็โดยเฉพาะแดนกลางนะครับถึงแม้ว่าโดมินิกโซบอสไลจะณตอนนั้นหลังจบเกมหนูก็มองว่าไม่ค่อยมีบทบาทแต่พอดูข้องจริง ในขณะที่บอลไม่ได้อยู่กับเขาเขาก็วิ่งไล่นะครับทำช่องช่วยบีบ ช่วยตัดบอลคือ โอเคอะนะฮะก็ต้องกราบขอโทษด้วยบางทีบางครั้งอาจจะมีอคติไปนิดนึงหลังจากจบเกมก็อาจจะแบบเอ้ยไอ้นั่นเล่นธรรมดาว่ะไอ้นี่เล่นอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วหนูมองว่า ชัยชนะครั้งเนี้ยมันมาพร้อมกับ ความสมัครสมานสามัคคีและ เกมนะครับเกม ในการวาง plan ของอาร์เนอร์สล็อต เราอาจจะหงุดหงิดว่า โอ้ยมึงขึ้นนำ 2-1 แล้วมึงโต้กลับได้แล้วมึงไม่ทำไมไม่เอา 3-1 วะ ขึ้นไปแทนที่จะจบแม่งต่อบอลคืนหลังอีก อ่ะตอนนั้นเราอาจยอมรับว่าหงุดหงิด ทำไมอ่ะเพราะอะไร ตอนนั้นนะแต่พอเรามาดู มันกลายเป็นว่าเฮ้ย ในการทำทีมของอาร์เนอร์โอเค อาจจะมีโดนตำหนิติติงอาจจะโดนว่าจากแฟนบอลบ้างว่าทำไมมึงเล่นแบบไม่เอาเพิ่มอะไรเงี้ยแต่สำหรับบางคนแล้วเขาก็เข้าใจว่าเฮ้ยพอมันได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการนะ ประเด็นสำคัญคือเราต้องการ3แต้ม และเมื่อเราได้3แต้ม มันอาจจะดูยากสักหน่อยมันอาจจะต้องเสียประตูลูกอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเราได้3แต้มคือเราได้เป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้น game plan ที่อาร์เนอร์สล็อตวางให้ลูกทีม มันต้องเรียกได้ว่ามันลงตัวและ มีประสิทธิภาพ เข้าใจใช่ไหมฮะ มาณตอนนี้หนูไม่ติดครับแล้วก็กราบขอโทษที่ตำหนิติติงบางคนไป <laughs> ก็ หนูมองว่า นี่แหละมันคือฟุตบอล พอเรามานั่งคิดนอนคิดมาดูไฮไลท์หลังจากจบเกมแล้วเราก็มองว่าเอ้ย สุดท้ายแล้วเกมฟุตบอลมันไม่มีใครหรอกที่มันจะแบบโอ้โหรักษามาตรฐานเล่นดีแม่งตลอด365วัน180แมตช์ตลอดอายุการค้าแข้งมึงเล่นดีเหลือเกินมึง assist มึงจ่าย มันไม่มีนักบอลคนไหนทำได้หรอก อย่าว่าแต่เขาเลยแม้กระทั่งเราเนี่ยคนเตะบอลเนี่ย บางวันเราก็ยิงได้บางวันเราก็ยิงไม่ได้บางวันก็มีประโยชน์บางวันก็ไม่มีประโยชน์ มันก็แล้วแต่บางวันนะครับแต่ว่า อย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนู happy ก็คือ plan นะ plan ของอาร์เนอร์ที่วางลงไปเนี่ยตอนนี้ ประตูนะฮะประตูหลายประตูที่เราจะต้อง เปิดเข้าไปแต่ละห้องแต่ละห้องนะฮะ10ด่านที่เราจะต้อง ตอนนี้บานแรกเราผ่านมาแล้ว นะครับประตูบานที่2นะครับก็ จะเป็นอาร์เบไลป์ซิกซึ่งหนูบอกว่าเดี๋ยวจะมาคุยกันจริงๆว่าอาร์เบไลป์ซิกนี่คือ โอ้โห ดูเหมือนว่าทีมน่าจะ ต่ำชั้นมานะกว่าเรา แต่ถ้าเอาผลงานมาวัดกันจริงๆณฤดูกาลนี้นะไม่ธรรมดา นะเป็นทีมที่เสียประตูยากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ หนูมองว่าการที่ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือที่โจเล่นดีนะครับหวังว่าเจอกับอาร์เบไลป์ซิก ไม่แน่บางทีโดมินิกโซบอสไลอาจจะกลับมาเล่นดีก็ได้ เข้าใจใช่ไหม เคอร์ติสโจนอาจจะเล่นธรรมดาหรือว่าอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์อาจจะลงแทน นะฮะไรอันกราเฟนแบกอาจจะเล่นดีโซโบเล่นดีแม็กก้าปกติเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าคือการที่คนใดคนหนึ่งโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็มีผลงานที่ทำให้ทีมได้เปรียบหรือช่วยเหลือทีมให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีเนี่ย เราก็ยกประโยชน์ให้จำเลยใครอาจจะด้อยมั่งใครอาจจะดับมั่งก็ช่างมันนะครับอ่ะ วันนี้มาเก่งก่อนเกมนะฮะมาเก่งก่อนเกมกันสัก 3-4 คู่เอาคู่ใหญ่แล้วกันเนาะ นะฮะวันนี้อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับชัคตาโดเนตซึ่ง ต้องยอมรับก่อนว่า ในการเจอกัน2ทีมเนี่ยนะฮะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยบ้านใครบ้านมัน หนูว่าวันนี้อาร์เซนอลไม่แพ้นะครับแต่ถามว่าจะชนะขาดไหมหนูว่าไม่ขาดนะฮะ ดีไม่ดีอาจจะเสมอแต่ไม่แพ้ครับหนูฟันธงว่าวันนี้อาร์เซนอลไม่แพ้นะครับ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสเพราะว่า หนูว่าถ้าเป็นมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนถึงแม้ว่านะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่คือ ในบางตำแหน่งที่ยังไม่ได้เล่นก็ต้องเปลี่ยนลงมาบ้างนะครับน่าจะเป็นการ rotation นะครับ เคยเจอกันมานะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่ม ปี 2000 นะครับชัคตาร์โดเนตชนะอาร์เซนอลที่บ้าน 3-0 แล้วก็อาร์เซนอล ชนะชัคตาร์โดเนตที่เอมิเรตสเตเดียม 3-2 นะครับในปี 2000 นะครับเมื่อ 24 ปีที่แล้ว ปี 2010 เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะชัคตาร์โดเนตก็ชนะอาร์เซนอลไป 2-1 ในบ้านชัคตาร์โดเนตนะ มาเยือนที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลชนะไป 5-1 นี่คือ 4 ครั้งที่เจอกันมา ก็สถิติมันก็บ่งบอกว่าบ้านใครบ้านมันนะครับวันนี้ถ้าให้ฟันธงลงสกอร์หนูมั่นใจว่าอาร์เซนอลไม่แพ้ และมีดีถึงชนะได้แต่เบียดนะครับไม่ขาด อาจจะร้อนๆหน่อยนะเหงื่อแตกซิกๆหน่อย คู่ต่อมาโบโลญญานะครับกับแอสตันวิลล่าอันเนี้ย บอกเลยว่า แอสตันวิลล่านะครับ ก็เป็นทีมทีมหนึ่งที่นะฮะ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ก็ยังไม่แพ้ใคร นะจ๊ะนะฮะอยู่อันดับ6นะครับแข่งมา2นัดมี6คะแนนและหนูเชื่อว่านัดนี้ก็ยังไม่แพ้ใคร เพราะโบโลญญานะครับบอลอิตาลีหลังจากที่ขายโจชัวซึกซี่ออกมาแล้วแล้วใครกัน โบโลญญาเดี๋ยวนะ โจชัวซึกซี่แล้วใครอีกคนไม่รู้นะฮะก็ดู drop ไป นะครับขายออกไปเยอะฮะโบโลญญาเมื่อปีที่แล้วว่าดีแต่ปีนี้ดูไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ นะครับคู่นี้ครับฟันธงว่าแอสตันวิลล่านะครับ จะ ชนะนะครับโบโลญญานะครับ อาจจะ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 นะครับ นะจะชนะด้วยความห่าง2ลูกนะครับแอสตันวิลล่า ปารีสแซงต์แชร์แมง นะครับกับ PSV ไอโฮเฟน นะครับ หนูบอกเลยว่าถึงแม้ว่า PSV ไอโฮเฟนเนี่ยนะฮะจะผลงานไม่ค่อยดีนะฮะเตะมา2นัดมีแค่1แต้มนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ว่าก็ เอากันตรงๆก็ปารีสแซงต์แชร์แมงก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเตะมา2นัดชนะ1แพ้1นะมี3แต้ม แต่ในบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ก็ยังมั่นใจว่าปารีสแซงต์แชร์แมงน่าจะ คว้า3แต้มได้นะครับไม่แพ้แล้วกันอย่างแย่คือเสมอนะฮะปารีสแซงต์แชร์แมง ส่วนยูเวนตุสกับสตุตการ์ดอันเนี้ยหนูบอกเลยว่า ยูเวนตุสก็ในลีกยังถือว่า ยังกระท่อนกระแท่นยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะ อินเตอร์มิลานก็จะดีหน่อยยูเวนตุสในลีกก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะครับเสมอบ้างชนะแบบฉิวเฉียดอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เสมอนาโปลีนะครับ แล้วก็มีชนะลาซิโอในบ้านนะฮะล่าสุด คู่นี้ หนูบอกเลยว่าสตุตการ์ด นะครับ น่าจะเปิดเกม เขาเรียกอะไรเปิดเกมแลกกันนะฮะบอลคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน นะครับสตุตการ์ดกับยูเวนตุส ถึงแม้ว่าไปเยือนแต่หนูมองว่าสตุ๊ตการ์ดเกมบอลเยอรมันน่ะมันไวกว่าอิตาลีในมุมมองหนูนะ หนูมองว่าสตุ๊ตการ์ดไม่แพ้ นะครับสตุ๊ตการ์ดไม่แพ้นะครับไปเยือนยูเวนตุส ถึงแม้ว่ายูเวนตุสในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะดีนะแต่ว่าสตุ๊ตการ์ดก็เล่นบอลมันดีนะฮะเล่นบอลยิงเยอะดีนะ อีกคู่หนึ่งนะครับเรอัลมาดริดพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ถึงเวลาหรือยังราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ นะฮะ ตอนนี้เรอัลมาดริดนะครับอยู่อันดับไหนมาดูกันนะครับ อันดับ17นะครับแข่งมา2นัด2นัดนะครับแพ้1ชนะ1นะครับส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โอ้โหในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพระเจ้าพระคุณลุนช่อง ยิงชิบหายยิงกระหน่ำซัมเมอร์เตลนะฮะยิงแบบ ยิงไม่ห่วงเพื่อนห่วงฝูงยิงจะไปถมที่ซะมั้งนะฮะ2นัดยิงไป นะฮะประตูได้บวก9ตอนนี้นะครับแต่ว่าหนูบอกเลยว่า มาดริด ถึงแม้ว่าจะมีคลียันเอ็มบัปเป้ นะครับมีจูดเบลลิงแฮมนะครับวินิซิอุสจูเนียร์นะฮะ ก็เราก็เห็นแล้วว่าบางนัดที่มาดริด เล่นเนี่ยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันก็ควรจะชนะได้แต่บางทีมันก็แบบโอ้โหอึดอัด นะฮะ เพราะฉะนั้นหนูมองเลยว่าวันนี้นะฮะ ถ้าให้หนูฟันธง ที่เบอร์นาบิวก็จริงนะครับแต่ว่า ฟันธงว่าเรอัลมาดริด อาจจะไม่ชนะ มาดูกันว่าหนูจะแม่นหรือมั่วนะฮะ ดูว่าบางทีบางครั้งเรอัลมาดริดอาจจะไม่ชนะนะครับ มาดริดนะครับอาจจะไม่ชนะขอโทษแฟนเรอัลมาดริดด้วยอันนี้คือการฟันธงลงสกอร์นะฮะว่าจะมั่วๆไป นะครับ ก็แต่ว่าถ้าจะเอาสมมุติว่าหลายคนบอกเฮ้ยอยากได้ที่เด็ดนะไม่สนับสนุนเรื่องการพนันนะฮะแต่ถ้าอยากได้ที่เด็ดก็บอกเลยว่า ก็จะมีสปอร์ติ้งลิสบอน <laughs> สปอร์ติ้งลิสบอนไปเยือนสโตมการ์ดนะครับนะฮะ เยอะวันนี้บอลเยอะมีทั้งยูโรป้าลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ ศึกทีมที่ยังไม่แพ้กันนะฮะนั่นคือเบรสนะครับกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะเล่นที่ฝรั่งเศส นะครับ ก็ทีมของคุณชายชาเบียลอนโซนะครับแข่งมา2นัดมี6คะแนนเท่ากันทั้งเบรสแล้วก็ทั้ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับประตูได้บวก5เท่ากันนะครับก็ คู่นี้หนูว่าน่าจะยิงกันเยอะพอสมควรนะคู่นี้ คู่เนี้ยเพราะว่ามันเป็นบอลแบบ บอลเปิดหน้าแรกอะ ฮะหนูว่าคู่นี้ยิงกันเยอะนะครับก็เอาเป็นว่า คืนนี้มีบอลให้ดูนะครับสนุกสนานกันไปเฮฮาปาจิกิ้มไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังวิเคราะห์ลิเวอร์พูลแบบจริงจังวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับในคู่ใหญ่ๆหนูว่า ได้สนุกนะฮะได้ดูบอลกันสนุกสนานเพราะมีบอลบิ๊กแมตช์ให้ดูหลายๆคู่ นะฮะ ก็เจอกันทุกวันนะครับกับคลิปนะฮะ เจอกันทุกค่ำคืนกับการไลฟ์สดนะฮะดึกบ้างหัวค่ำบ้างก็แล้วแต่นะฮะขอบคุณทุกคนที่รักและก็เมตตาขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับกันนะฮะใครรู้สึกอะไรยังไงนะฮะก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะขอบคุณมากครับวันนี้ลากันไปก่อน จ่าฝูง นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เห็นเสื้อนี้ไหมมันจะมีรอยค้ำๆอยู่เห็นไหม เสื้อตัวเนี้ย หนูออกรายการเจ๊ดำ นานมากแล้วเป็นปีแล้วปีที่แล้ว แล้วเจ๊ดำก็ให้มานะเราก็อุ้ยโอ้โหมันมีแบบเจ๊ดำเขาทำมาเป็นพิเศษไงเขาจะให้เฉพาะคนที่มาออกรายการเขามันก็จะมีแบบเนี้ย ฮะลิเวอร์พูลปีไหนเสื้อตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสวยว่าข้างหลังก็มีนี่ข้างหลังก็มีทีมเยือนข้างหน้าเป็นเหย้า ชอบมาก ไอเพชร ไม่ใช่เพชรไอเอ็มอาจารย์เอ็มนะฮะอยู่ที่สวน เขาก็หวังดีว่าเขาจะเฮ้ยซักให้เรากะว่าเอาไว้ให้ลูกพี่ใส่ รวมทั้งถุงเท้า เปื้อนโคลนมาอะไรกับเสื้อใหม่นะ แต่ดูดิ ดูคอเห็นไหม อันนี้คือไม่ได้มาจากการใส่นะ มาจากการซักครั้งแรก เหมือนกูเป็นคนสกปรกอ่ะ กูจะใส่ไปนู่นไปนี่ไม่ได้แล้วเพราะว่าใส่ได้อยู่สวนอย่างเดียวเพราะเละหมดแล้วดูคอนี่ อันนี้ไม่ได้เป็นคนสกปรกนะ <laughs> มาจากการซักของไอเอ็ม นี่เรียกว่าทำคุณบูชาโทษ <laughs> แต่ก็โอเคว่าไม่ได้ขอบใจมากอาจารย์นะ เสื้อสวยๆเอาซะยับเลยนะ ถุงเท้าอะไรไม่รู้ใส่ให้มั่วหมดดูนี่ นี่เพิ่งใส่นะ เสื้อตัวนี้ไม่ค่อยได้ใส่ด้วยนะ ใส่มัน2 ครั้งมั้งถ้าจะไม่ผิด2 หรือ 3 ครั้งเนี่ย แล้วก็ไม่กล้าใส่ไปข้างนอกดูสิ ขมิ้นหึ่มเลยนะฮะ <laughs> ไปเจอกันคืนนี้บ๊ายบาย